วิธีหาทีมงานสำหรับธุรกิจออนไลน์ ก่อนอื่นเราต้องยอมรับตัวเองก่อนว่าตัวเราเก่ง ตัวเราเจ๋ง คนที่ปิดการขายได้ยากที่สุดไม่ใช่ลูกค้า แต่เป็นตัวเราเอง บอกกับตัวเราเองว่าฉันเก่งเรื่องอะไร ใช้ปัญญามองตัวเอง อย่าใช้สองตามองตัวเอง เพราะบางทีมองไม่ชัด การขายของออนไลน์ผ่านโซเชียลมีวิธีทำตลาดคือ Free Traffic ขายตัวเองแล้วขายสินค้า Paid Traffic ใช้เงินยิงแอดกระจายสินค้า คนที่กำลังสร้างทีมขายอยู่ ถ้าไม่มีเงินมาหมุนในการผลิตเงิน ก็สามารถสร้างคนให้ออกไปสร้างยอดให้เรา ใช้กำลังของคนกระจายสินค้าออกสู่ตลาด ก่อนสร้างคน เราต้องสร้างภาพลักษณ์ที่ดี เราอยากได้คนแบบไหนเป็นแม่ทีม เราจงเป็นคนคนนั้นก่อน ถ้าเราไม่เป็นคนคนนั้น เราจะไม่ถูกเลือกเป็นแม่ทีม คุณต้องการแม่ทีมแบบนี้ใช่ไหมครับ สอนงานดี มีคิดบวก สะดวกช่วยลูกทีม เราต้องเป็นคนคนนั้นก่อน ใช้พลังขยายทีมงาน ถ้าต้องการพลังแห่งคน จงส่งพลังของคุณออกไปก่อน ก พลังของบุคลิกภาพ หนึ่ง ภาพลักษณ์ที่ดี สร้างภาพลักษณ์ของตัวเองให้ออกมาดูดีที่สุด ถ้าไม่สร้างภาพออกมาก่อน ความจริงจะไม่เกิดขึ้น ทำเสมือนหนึ่งว่าวันนี้คุณประสบความสำเร็จแล้ว เราต้องดูดีที่สุดในรูปแบบของคุณ เรากำลังส่งภาพลักษณ์ไปยังโทรศัพท์มือถือของลูกค้าคุณ อยากสำเร็จต้องแสดงด้านดีของคุณออกมา สอง มีความรู้ ถ้าคุณไม่มีความรู้ จะเอาอะไรไปดึงดูดคน และช่วยแก้ปัญหาให้คน ความรู้มาจากคนที่สำเร็จ ที่เรียนรู้จากแม่ทีม จากแบรนด์ คุณต้องเป็นแม่ทีมที่แสวงหาความรู้ ปัญญาช่วยให้เราประสบความสำเร็จ พาตัวคุณเข้าห้องเรียน ไปเรียนกับคนที่คุณรักคุณชอบ เอาความรู้ไปปรับใช้ และนำไปเสนอต่อผู้อื่น สาม ดูอารมณ์ตน อารมณ์เป็นสิ่งสำคัญของผู้นำผู้บริหาร คุณต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ โดยใช้การรับฟังอย่างเห็นใจ บางครั้งปัญหาของทีมงานไม่ต้องแก้ แต่แค่รอให้มีคนมารับฟังเท่านั้น ขอ พลังของระบบที่ยอดเยี่ยม ธุรกิจของคุณมีระบบอะไรรองรับอยู่แล้วบ้าง ถ้าแบรนด์ยังไม่มีระบบ คุณในฐานะแม่ทีมสามารถสร้างระบบขึ้นมารองรับได้ คนใหม่ที่ได้มาต้องเรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง สินค้า ผลประโยชน์ ตอบข้อโต้แย้ง การขยายทีม จงวางแผนระบบที่ยอดเยี่ยมในการรองรับคนที่เข้ามา ตัวอย่างของห้องเรียนรู้ออนไลน์ เช่น ห้องที่หนึ่ง สร้างความเชื่อมั่น ห้องนี้สำหรับคนใหม่ที่สมัครเข้ามา ให้ความมั่นใจในตัวเขาเอง ให้ความมั่นใจในตัวสินค้า ให้ความมั่นใจในตัวแม่ทีม ให้ความมั่นใจในตัวบริษัทและ ซี อี โอ ห้องที่สอง ให้ความรู้ในการทำงาน สอนขายปลีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และสร้างทีม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ การสร้างแบรนด์ การเขียนโพสต์ การปิดการขาย ห้องที่สาม ประสบการณ์การทำงาน ใครขายไม่ได้มาหาคำตอบในห้องนี้ แลกเปลี่ยนความรู้ การตอบข้อโต้แย้งในกลุ่ม ห้องที่สี่ ผู้นำจิตวิญญาณ สอนให้อัพยอดมองเป็นธุรกิจ สอนการสร้างทีม ขายโมเดลธุรกิจของคุณ ลงทุนเท่านี้ได้กำไรเท่าไหร่ วิธีได้กำไรมีอะไรไปซัพพอร์ต สอนการบริหารระบบ นี่คือสิ่งที่คนทำทีมทุกคนต้องรู้ สร้างระบบให้มันขับเคลื่อนด้วยตัวของมันเอง คุณมีเป้าหมายอย่างไรในการทำธุรกิจออนไลน์ครับ ผมรอฟังอยู่ สิบ วินาที ไม่ว่าคุณจะตอบอะไรมา คำพูดไม่ดึงดูดเท่าผลลัพธ์ที่คุณเป็น การตรวจสอบตนเอง สูดลมหายใจลึกๆ ทำจิตให้เป็นสมาธิ แล้วดูว่าคุณมีแล้วหรือยัง ก พลังของบุคลิกภาพ ภาพลักษณ์ที่ดี มีความรู้ ดูอารมณ์ตน ข พลังของระบบที่ยอดเยี่ยม ห้องเรียนทางไลน์ กลุ่มเฟซบุ๊ก หรืออื่นๆที่มี ห้องที่หนึ่งสร้างความเชื่อมั่น ห้องที่สองให้ความรู้ ห้องที่สามประสบการณ์การทำงาน ห้องที่สี่ผู้นำจิตวิญญาณ ถ้ายังขาดอะไรอยู่ รีบทำให้เกิดขึ้น แล้วคุณคือผู้สำเร็จในธุรกิจออนไลน์ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ